ตำนานหลวงพ่อนาคจังหวัดอุดรธานีเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกซึ่งลักษณะมีนาคเจ็ดหัวชูคออยู่เหนือเศียรองค์พระหลวงพ่อนาคเป็นพระเก่าแก่องค์หนึ่งซึ่งผู้สร้างได้จารึกอักษรไว้ตรงแท่นพระเป็นอักษรตัวธรรมโบราณแต่ผู้รู้มีสองท่านได้อ่านไว้แล้วบอกกันต่อต่อมาว่าสร้างเมื่อปีจศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแห่งพุทธกาลปีจเดือนสามขึ้นสิบสามค่ำยามกลองแรงหัวคู่คำวงศาเป็นผู้สร้างรูปลักษณะของหลวงพ่อนาคสวยงามน่าเลื่อมใสมากโดยเฉพาะพระพักตร์ดูเหมือนว่าองค์ท่านยิ้มอยู่ตลอดเวลาผู้เล่าต่อต่อกันมาว่าตรงหัวใจขององค์ท่านเป็นทองคำแท้อยู่ภายในและมีอธิธาตุของพระอรหันต์บรรจุอยู่ภายในนั้นด้วยจึงทำให้องค์ท่านบางครั้งมีรัศมีเปล่งออกมาหลวงพ่อนาคเคยถูกขโมยไปถึงสี่ครั้งแต่ทุกครั้งก็สร้างปาฏิหาริย์กลับมาได้ทุกครั้งหลวงพ่อนาคประดิษฐานอยู่วัดโพชัยศรีมาแต่ครั้งโบราณกาลวัดโพชัยศรีวัดเก่าที่มีร่องรอยความเก่าแก่คู่อำเภอบ้านผือเนื่องด้วยมีซากปรักหักพังของมุมกำแพงปรากฏแต่แรกและมีต้นโพธิ์ไทยใหญ่อยู่ต้นหนึ่งชาวบ้านจึงเรียกกันว่าวัดโพชัยศรีเพื่อนๆเชื่อหรือไม่อย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ